สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงจะพาพี่ๆมาชมรถ STROMTRAK ขับ 2 ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 1,264,000 บาทค่ะ แต่งชุดเหล็ก Hamer รอบคัน มาพร้อมกับโทนสีสีม่วงตัดดำนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันก่อนนะคะ และเดี๋ยวจะพามาเจาะกันทีละจุดเลย ว่าคันนี้นะคะเขาตกแต่งอะไรกันไปบ้างค่ะ แต่บอกเลยว่าสะดุดตาคนเห็นแน่นอนค่ะ มาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยเป็นไงคะด้านหน้าหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับตัวกระจังเปลี่ยนเป็นกระจังทรง Raptor แบบรุ่นใหม่เลย ไฟเป็นไฟขีดแบบนี้นะคะ สีส้มตัวอักษร FORD นะคะ เลือกเป็นเฉดสีสีม่วงตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ และในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟ Matrix LED เหมือนกันนะคะ เป็นระบบเปิดปิดไฟสูงไฟต่ำอัจฉริยะนะคะ และในส่วนของตัวกันชนเหล็กด้านหน้ารุ่นใหม่ล่าสุดดีไซน์ไฟใหม่แบบนี้นะคะ ก็หล่อมากๆเลย ตัวโลโก้ Hamer นะคะทำสีเป็นสีม่วงแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ข้างบนมันยังม่วงไม่พอค่ะ มีในส่วนของด้านล่างด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห่วงนะคะ หรือว่ากันแคร้งนะคะ ก็ทำเป็นเฉดสีม่วงด้วยกันเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวขึ้นมาดูที่ด้านบนกันบ้างสำหรับตัวด้านบนนะคะ ใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตสี two-tone เลย เป็นม้าสีม่วงและตัดกับสีดำของตัวรถนะคะ เข้ากันมากๆค่ะในส่วนของซุ้มล้อนะคะ จะเป็นซุ้มล้อเรียบๆแบบนี้เลยนะคะแม็กก็ยังม่วงด้วยนะคะสำหรับแม็กนะคะ จะใส่แม็กเป็นแม็กขอบ 20 off 0นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับยางเลนโซ่นะคะ ตัวนี้เป็นยางเลนโซ่ RT นั่นเองค่ะ ยกสูง 2 นิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนกแล้วก็ลูกหมากกันโค้งด้วยนะคะสำหรับด้านข้างค่ะ ก็จะมีตัวอักษรอะคริลิกนะคะ เพื่อบ่งบอกว่ารุ่นนี้นะคะ คือรุ่น STROMTRAK นั่นเอง มีกล้องนะคะ 360 องศา blind spot มีมาให้ครบเลยค่ะตัวเบ้ามือจับนะคะ หนูแดงติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของราวหลังคาก็จะมีอยู่แล้วในรุ่นของ STROMTRAK นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของด้านล่างกันบ้าง นี่เลยนะคะ บันไดข้างก็เปลี่ยนด้วย เป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะ ตัวนี้มีตัวกันลื่นด้วยนะคะสำหรับลายสติกเกอร์ก็จะเป็นลายสติกเกอร์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลย คือเป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับรุ่น STROMTRAK นั่นเอง และนี่ค่ะ roll bar รุ่นใหม่ล่าสุดทรงวิกเตอร์นั่นเอง ตัวโลโก้ทำสีม่วงด้วยนะคะ คือม่วงหมดเลยทุกจุดทุกส่วนเลย ในส่วนของไฟท้ายก็ครอบไฟท้าย ครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้ มีตัวอักษรอะคริลิกที่เป็นโทนสีม่วงด้วย ด้านหลังติดตั้งเป็นตัวกันชนท้าย Hamer นะคะ และมีในส่วนของห่วงที่ทำเป็นสีม่วงและปากนกแก้ว ซึ่งสามารถลากรถลากเรือใช้งานได้จริง และนี่เลยค่ะตัวท่อนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะการเปลี่ยนท่อเป็นที่นิยมมาก เป็นตัวท่อแบรนด์ JTC นั่นเอง ซึ่งเสียงนะคะ ท่อจะดังขึ้นจากเดิมประมาณ 20% ตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมนั่นเองค่ะ เป็นไงคะสำหรับรถที่หนูแดงพามาชมบอกแล้วว่าซื้อรถนะคะกับหนูแดงอยากได้เฉดสีไหนอยากแต่งแบบไหน สามารถเลือกได้ request ได้หนูแดงจัดให้ตามคำขอเลยค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากซื้อรถป้ายแดงนะคะ พร้อมแต่งหรือว่านำรถมาแต่งเพิ่มนะคะ สามารถทักหาหนูแดงได้เลยที่เพจ Ford แต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครหรือว่าโทรที่เบอร์ 239524 ค่ะ สวัสดีค่ะ